สวัสดีครับเพื่อนๆผมเก่งคชาเลยครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเดินงานสถาปนิกนะครับที่เมืองทองธานีนะครับภายในงานเนี่ยนะก็จะมีพวกเกี่ยวกับ home automation ทุกอย่างเลยที่มันเกี่ยวกับบ้านนะซ่อมแซมบ้านตกแต่งบ้านโคมไฟหลอดไฟปูพื้นโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยครับแต่ว่าผมเนี่ยจะพาเพื่อนๆไปเดินในแถบที่เรียกว่า home entertainment ก็แล้วกันนะเขาก็จะมีอยู่หลายเจ้าเลยไม่ว่าจะเป็น Goldenduck เอยนะ Theater House KC Cinema นะครับ Deco2000 โอ้โหมีหลากหลายมากเลยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าเขานำผลิตภัณฑ์อะไรมามากนะครับเดี๋ยวไปดูกับผมเลยดีกว่านะไป นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะที่งานสถาปนิกเนี่ยเขาก็จะมีหลากหลายแบบนี้มีแผงโซลาร์เซลล์มี home charger นะแต่ว่าเนี่ยบูธเนี่ยผมอยากพาเพื่อนๆมาดูมากเลยเพราะว่านี่เป็นบูธของ K-Array นะครับ K-Array เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่อยู่ภายใต้ของ Deco2000 นะวันนี้ผมนัดกับพี่เกรียงเอาไว้นะครับพี่เกรียงสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับโหเราเจอกันที่งานบ่อยมากเลยนะแล้วก็เจ้า
ครับ
K-Array เนี่ยก็เคยไปออกงานมาแล้วแต่วันนี้มาออกที่งานสถาปนิกใช่ไหมครับมีอะไรตื่นเต้นมาแนะนำให้พวกเรารู้จักกันบ้างครับ
ใช่ ได้ก็วันนี้มาโชว์เป็นเหมือนกับ
ครับ
concept design อะเนาะไล่ตั้งแต่รุ่นเล็กที่เป็นลำโพง อันนี้ก็คือเป็น K Array รุ่น
นี่
KZ14
อันเนี้ยน่าประทับใจมากแล้วพี่กิงบอกว่ารุ่นเล็กเนี่ย
ครับ ครับ
เล็กจริงๆผมปกติรุ่นเล็กจะเป็นซีรีส์ใช่ไหม
ใช่ ใช่
นี่เล็กดูนี่โอ้โห
จริงๆก็ยังมีรุ่นเล็กกว่านี้อีกนะ แต่ไม่ได้เอามาโชว์
ถ้าเล็กกว่านี้ก็ตำได้แล้วนะครับ
เท่านิ้วโป้งนะ
เท่านิ้วโป้งเลยครับนี่คือเขาเรียกว่าตัวเล็กแต่เสียงไม่เล็กนะแล้วเราก็จะขยับมาอันนี้คือเรียงตามซีรีส์เลยไหม
ใช่ ใช่ใช่ก็จะเป็นอันนี้จะเป็น
นะครับ
KZ14
ฮะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นKV 25
ครับ
KV 50 KV 100 ซึ่ง
โอ้โห
ในแต่ละโมเดลอ่ะก็จะมีความแตกต่างกันที่เลเวลความดังที่
ครับ ครับ ฮะ
dB ที่ต่างกัน อย่างตัวนี้ถึง 98 dB เห็นตัวแค่นี้ 98 dB ใช่ถ้า
ตัวเนี้ยเนี่ยผมสนใจมาก 98 เลยเหรอ 98นี้ไม่น้อยนะ
ใช่ทำงานร่วมกับวูฟเฟอร์ตัวนี้ครับ
นี่คือซับวูเฟอร์
เป็นวูฟเฟอร์ที่เขาตั้งแต่ 150 เฮิร์ตซ์ก็จะปรับมาที่ตัว
ครับ
วูฟเฟอร์ทำงาน
ครับผมอันนี้เรามี 3ขนาด
แต่ว่า ใช่ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับแบบลำโพงที่ตัวที่ใหญ่ขึ้น
ครับ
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 ก็เป็น match กัน
เนาะ
แล้วก็จะมี amp ของเขาที่เป็น amp รุ่น KA01
ครับ
สำหรับขับไอตัว KZ14 นี่แหละ
อ่าฮะ
amp ตัวไซส์จะไม่ได้ใหญ่มากเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ โอ้โหแต่นี่มันเหมาะกับใครพี่เก่งอย่างนี้เหมาะกับใคร
ครับ จริงๆแล้วสำหรับบ้าน ก็เอาไปตกใช้ในภายในบ้านนั่นแหละหรือว่าเป็นภายในร้านก็ได้นะแบบ
ครับ เออ
ร้านอาหารหรือว่าคาเฟ่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมฮะ
แต่เขาให้รายละเอียดเสียงที่แบบ
ครับ โอ้ยเสียงดีมากนี่คุณผู้ชมต้องมานะที่งานสถาปนิกนี่มาลองฟังกันดูเพราะว่าเสียงมันดีมากจริงมันแล้วเปิดเพลงแบบว่า
sizing ไม่ได้ใหญ่ ใช่ ครับ ใช่
classical นี่คือมันมีรายละเอียดของเสียงที่ดีมากผมถามพี่อีกนิดเดียวไอ้นี่อะไรเนี่ยไอ้เส้นๆเนี่ย
อ่า ถูกต้อง ครับ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ตัวหนึ่งอันนี้ก็เป็นลำโพงเหมือนกัน
นี่ลำโพงนะฮะ
ใช่
นี่ผมนึกว่าพี่มัดรวมสายไฟนะเนี่ย
<laughs>
ไม่ใช่เหรอ
คือเป็นลำโพงที่ ลำโพงของ K Array จุดเด่นก็คือในโมเดลทั้ง4รุ่นเนี่ยรวมถึงรุ่นนี้ด้วยเป็น
ครับ ครับ
line array คำว่า line array หมายถึงว่าลำโพงเนี่ยคลื่นเสียงเนี่ยมันจะมาเป็นแบบเป็นคลื่น
อ่า มาแบบนี้เลยใช่ไหมฮะครับ
แผ่มาเป็นคลื่นอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ ข้อดีก็คือจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือมันไม่มีปัญหาเรื่อง reflect กับตัว
อ่า
ceiling กับฝ้าหรือว่ากับพื้น
แสงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่ฮะใช่ครับ
กับฝ้ากับพื้นซึ่งเสียงมันไม่ได้ไปกระทบข้างบนแล้วทำให้เกิดแบบเรียกว่า
อ่า ครับ reflect
reflect ของเสียงครับ
ขึ้นมาใช่ไหม ซึ่งตัวนี้ดอกลำโพงเขาอยู่ที่ไหนเนี่ย
ใน โมเดลนี้เราสามารถที่จะ
โอ้โหคุณผู้ชม
flex
นี่พี่หลามมะเนี่ย
เราสามารถที่จะ flex ได้ตามงานของชิ้นงานของเฟอร์นิเจอร์
โอ้โห ฮะ
ขึ้นอยู่กับทางดีไซเนอร์สามารถที่จะนั้นได้
ขออนุญาตได้ไหมฮะ เฮ้ยไม่หนักตอนแรกผมนึกว่าจะหนักเพราะดูแบบใหญ่ไม่หนักนะครับไม่หนักดูดิ เฮ้ยมันดีมากเลยอ่ะคือ
ใช่ใช่
เนี่ยมันสามารถแบบ
เราจะไปติดตั้งยังไงก็ได้สมมติว่าเราเป็นทรงยังไงก็ได้
อย่างนี้ก็ได้ทำยังไงก็ได้ แล้วดูขั้วของเขาเนี่ยเห็นไหมเป็นสาย
ครับ แล้วก็เป็นสาย
High Power
แล้วในตัวนี้สามารถที่จะต่อกันได้ถึง8ตัว โดยที่ plug in
ก็คือลิงก์ไปได้เลยฮะ
ยาวไปใช่ขึ้นอยู่กับพื้นที่
โอ้ยอย่างนี้เหมาะเลยนะถ้าเกิดสมมติคุณผู้ชมมีจอแบบเขาเรียกว่ามอนิเตอร์หรือว่าไอจอ
เป็นลาน ครับ
Projector ใช่ไหม
ใช่ใช่
120 นิ้วเนี่ยเอาไปพันรอบนี่มองไม่ออกว่าเป็นกรอบหรือเปล่านะ
<laughs> ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นงานดีไซน์แบบสมมติว่าเรามีเคาน์เตอร์บาร์
ครับ
เราก็ไปติดตรงใต้ตรงเคาน์เตอร์บาร์รอบเคาน์เตอร์บาร์สมมติว่าเคาน์เตอร์บาร์เป็นทรงกลม
ฮะ อ๋อ อันนี้โอ้โหอันนี้ผมปลื้มอันนี้ผม
หรือว่าเป็น curve อะไรอย่างเงี้ย
Amazing เลยอ่ะ
ใช่
ต้องมางานอะไรแบบนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ แล้วก็เสียงคุณภาพเสียงดีมาก
ใช่เสียงดีมาก
คุณภาพเสียงดีมากครับ
โอ้โหแล้วตัวนี้ก็สามารถลิงก์กับซับวูเฟอร์ได้ด้วยใช่ไหมฮะ
นะครับ ถูกต้องก็ทำงานร่วมกับวูฟเฟอร์ของเขาซึ่งเราก็
อ๋อ ครับ
ดีไซน์เอาว่าใช่
นี่นะนี่ขนาดเขาทำลูกออกมาให้เราดูแบบนี้นะเขายังจะต้อง mark ให้ดูเลยนะว่ามันอยู่ตรงไหนเพราะมองออกไปอย่างเงี้ย
อย่างเช่นตรง
เนี่ยเรามองไม่ออกอ่ะสมมติเราโชว์รูปเนี้ยนี่คุณผู้ชมอยู่นี่
นี้ครับ อันนี้ก็คือลำโพง
มีสีขาวด้วย
มีสีให้เลือกใช่
เนี่ยเขาต้อง mark ตัว K ไว้เลยนะว่ามันอยู่ตรงไหนถ้าไม่งั้นนี่คือเราไม่รู้เลยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะ
ตรงนี้ก็จะมีลำโพงอยู่
นี่อยู่นี่
ใช่อะไรลักษณะนี้ครับ
นี่ก็อยู่ตรงมุมโอ้โหสุดยอดพี่เอง
ครับ
ห้องนี้ดีมากๆเลยอ่ะ
ก็คือเอาสามารถที่จะตอบโจทย์กับทางดีไซเนอร์ได้ว่าดีไซเนอร์จะไปเลือกใช้
ครับ ครับ
แล้วก็จุดเด่นคือลำโพงมัน sleek
ฮะ
มันเล็กมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาดีไซน์อ่ะอย่างในโอเปร่าเฮาส์ใน ลอนดอนโอเปร่าเฮาส์เอง
London Opera House
ที่ Royal Opera House ในลอนดอนเนี่ยเขาก็ใช้
ครับ ครับ
K Array
ครับ
อย่างตรงเนี้ยฮะ
อืม
ซึ่งมัน blend เข้ากับดีไซน์ โดยที่ไม่ไปรบกวน
ครับ
คือถ้าเป็นลำโพงตัวอื่นๆ มันต้องเป็นไซส์ที่ใหญ่
อ่า ใช่
แต่อันนี้เนี่ยลำโพงตัวเล็ก แต่ว่าให้สเกลเสียงที่ใหญ่
โอ้ ครับ
ครับ สามารถที่จะ cover เลยพื้นที่ทั้งหมดได้
โอ้ สมแล้วครับที่เป็น Deco2000 นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์อะไรแบบนี้ ผมเห็นแต่ Deco ทั้งนั้นเลยที่เอามานะ แล้วนอกจากผลิตภัณฑ์จาก
ครับ
K Array แล้ว ห้องข้างๆเมื่อกี้เสียงตูมตามมากพี่เกง
ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูห้องข้างด้วยได้ไหม
ได้เชิญเลยครับ
นะเดี๋ยวผมขอไปดูห้องข้างหน่อยนะครับเพื่อนๆตามผมมาเดี๋ยวเราไปดูห้องข้างกันห้องข้างนี่ผมบอกเลยว่า
โอเค
มันยิ่งใหญ่อยู่แล้ว แต่ว่าพอมันรวมตัวกันนะ สิ่งเล็กๆ จะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆ นี่คือ devialet ว้าว และนี่คือห้องของ devialet นะครับ โอ้โห แบบนี่เป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาอธิบายดีกว่า มางานสถาปนิกทั้งทีเนี่ยเราต้องมาดูห้องนี้
ใช่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ข้างในเป็นอะไรครับพี่ เข้าไปเลยดีกว่า
ก็เป็นชุด home theater ครับผม
ว้าว
ครับ อาจจะเคยเจอในงาน BAV อันนั้นจะเป็นชุดใหญ่ชุดใหญ่กว่านี้
ฮะ
อันนี้จะเป็นชุดเล็กลงมา ก็วางใน living room ได้ง่ายขึ้น
แต่ก็ Phantom นะ
ใช่ครับ Phantom เนี่ยก็ในก็จะเป็นระบบ 5.5.2 ครับผม
ครับ
ก็จะมี
5.5.2
Phantom ทั้งหมดด้านล่างเนี่ย 5 ตัวแบ่งเป็นรุ่นตัวท็อปนะฮะ 108 เดซิเบล
อืม ครับ
3 ตัว แล้วก็รุ่น
อืม
103 เดซิเบลรุ่นรองลงมาอีก 2 ตัว
ครับ
แล้วก็จะเป็นตัว custom ฮะรุ่นเล็ก 2 ตัวด้านบนเป็นจุด2ลำโพง Atmos ด้านบน
อืม ครับผม เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงง ไอ้ 5.5 เนี่ย ปกติแล้ว 5 เนี่ยมันต้องจุดหนึ่งถูกไหม เพราะมันเป็นซับวูเฟอร์แต่บังเอิญ devialet Phantom เนี่ยเขามี power เขามี active
เขาเรียกว่า
woofer
เขาเรียกว่า frequency range นะครับผมก็คือความถี่เสียงเนี่ยย่านต่ำเนี่ยเขาลงได้ถึง
อ่า อ่า
14 เฮิร์ตซ์เลย คือมันลงระดับซับวูเฟอร์ได้
อืม เหมือนมีซับวูเฟอร์อยู่แล้วไอ้จุด5มันก็เลยตามจำนวนที่เรามีอยู่นี่แหละนะครับแล้วก็มี 2สีให้ดูด้วย
ใช่ครับ ผมก็เรียก ใช่ครับ ตัดไปลงมาเลย
นะมีสีขาวใช่ไหมครับ แล้วก็มีสีดำนะ อันนี้เราตั้งใจเนาะเพราะเราอยากให้มันดูแบบว่าเอ้ยหนึ่งมีสีให้เลือกสองความกลมกลืนนะครับต่อเลยนี่ยังมีตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
soundbar เหรอ
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นDion soundbar ครับผมซึ่งตัว
ครับ
soundbar เนี่ยก็ใช้งานได้ง่ายแต่ลูกค้าที่มีทีวีอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่าเสียงจากทีวีเนี่ยมันรู้สึกกระป๋องกระแป๋งเกินไป
ฮะ อืม ทุกคนแหละมันป๋องแปงเออ
ครับแต่ต้องการ soundbar ที่ตัวเดียวจบ
ครับ
ไม่ต้องมีแยกมาเป็นตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้ก็จบเลย
ครับ เออ
ตัวนี้จะเป็นระบบ
ครับ
5.1.2 ครับ ก็ราคาก็ไม่แพงด้วยอยู่ที่ 83990 จับต้องได้ครับผม
อืม อืมครับ ครับผม
ก็วางแล้วดีไซน์เนี่ยอย่างที่บอกมันโดดเด่นที่สุดละไม่มี
ใช่ใช่
ก็น่าจะคิดว่า มันจะ stand out ขึ้นมาครับผมใน
ครับครับแล้วเวลาติดตั้งเนี่ย
ตัว soundbar
flush กับผนังมันเนี่ยดูเรียบร้อยมากทีวีอันเนี้ยเท่าไหร่นะ
98 นิ้วครับผม
98 นิ้วเนี่ยพอสเกล 98 นิ้วพอมี soundbar วางอยู่ตรงนี้ก็จะเห็นได้เลยว่าเอ้ยมันไม่ได้ดูแบบน่าเกลียดจนเกินไป แล้วก็ได้ให้เขาเรียกว่าระบบเสียง immersive ได้อย่างครบครันเลยทีเดียว
ใช่ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันใช้งานง่ายครับคนที่บ้านเนี่ยคือ
นะครับ เออ
soundbar เนี่ยด้วยที่มันใช้ HDMI eARC
ฮะ
มันใช้แค่รีโมททีวีแค่ตัวเดียวเพิ่มลดเสียงได้เลย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีผู้ใหญ่อยู่ที่บ้านอาจจะเป็นภรรยาเป็นแฟนอะไรเงี้ยอยากจะมาใช้ก็แค่เพิ่มลด
ครับครับ ครับครับ
volume จากรีโมททีวีเท่านั้นเอง
มันใช้ง่ายภรรยาคุณผู้หญิงที่บ้านเนี่ยเขาจะชอบแบบกดจึ๊กเดียวก็พอ
ครับ
ไม่อยากจะแบบโอ้โหนี่ถ้าเป็น
ใช่ครับ
home theater นะ ที่บ้านผมนี่นะ เปิด pre เปิด power เปิด Projector เปิดรูปนี้โอ้โหไอ้นี่มันลิงก์กันหมด อันนี้เป็นพวก wireless ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับจริงๆอย่างลำโพง devialet นะครับผมเบื้องต้นเนี่ยตัวเดียวเนี่ยเขาใช้งานง่าย
ครับ
สามารถเสียบปลั๊กปุ๊บต่อบลูทูธมันใช้งานได้เลยถ้ากับพวกนี้นะครับเน้นใช้กับมือถือตัวเดียวแต่เนี้ยเราเอามาประยุกต์ให้เห็นว่ามันสามารถใช้งานได้หลากหลาย
อ่า ได้เลย ครับ อืม ครับ ครับ
ครับก็เอามาเป็นชุด home theater แบบนี้จริงๆก็อย่างเซตนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะครับจริงๆก็ต่อแค่
อืม
preamp ตัวเดียวถามว่าใช้งานยากไหมอาจจะศึกษานิดหน่อยก็ใช้งานได้แล้วแค่เปิด
ครับ
preamp ตัวนี้ปุ๊บจบละก็เปิดทีวีเพิ่ม
เออ สมัยนี้ทุกอย่างมันต้องง่ายๆเนอะแล้วก็แน่นอน
ใช่ครับ
Deco2000 นี่เขาถนัดมากกับไอ้เรื่องของมินิมอลแต่ว่าต้อง high quality แบบนี้นะ ก็อย่าลืมมา check out เจ้า devialet นะ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงหรือว่าเป็น K Array นะครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูบูธอื่นก่อนเพราะว่ายังมีอีกหลายบูธเลยที่ผมต้องไปขอขอบคุณ Deco 2000 มากเดี๋ยวเราไปข้างนู้นก่อน
ได้ครับขอบคุณมากครับผม
Hi, I'm Siddharth Dham. I take care of sales for Asia Pacific K Array. So K Array is basically from Italy, Florence, Italy, and we have very small size speakers like which
Yeah, that's not small. That's micro.
that's, yeah.
That's a micro speaker.
So that micro speaker,
Yeah, it is.
it has something called, it makes a K face, you know.
Yeah.
So when someone hears that, they can't believe where the sound is coming from.
Okay. I know. We walked past and it was like, whoa.
So if I play that right now, trust me, 9 out of 10 times people go and say, oh, this one is playing or this one is playing, you know.
Yeah. Oh, it was that one. Yeah. Oh, okay.
And we just won the Innovate Award for this year
You should
at the 2024.
win it twice for this.
<laughs>
Look at this.
I know.
This is thumb drive.
Exactly.
All right. And this is all the lineup. This is subwoofer, I believe.
Yeah, that's a sub. It goes, you pair it with a subwoofer, and then we have the only flexible line array in the world.
Okay. Mm. Mm.
So the technology, that's another thing I forgot to tell you, that the technology of K Array is all line array technology,
Okay. Yeah.
whereas every other speaker in the world is point source.
Yeah.
So that's where we come in and we are different.
Mm.
So a listener could be close to the speaker or away from the speaker. The sound pressure
It would reach you. Yeah, and to the point.
is
Yeah. Okay.
distributed the same way,
Right.
and
Right.
it's properly, and all the materials are really high end, high class,
Yeah.
and these are all IP65 rated. So you can,
Okay. So waterproof,
all of these can be put outside.
splash proof.
And marine grade as well. So you can put them in your yachts or right, yeah.
Oh wow. Oh, okay. To the pool, next to the pool, to the yacht.
Yeah, next to the ocean as well.
This would suit for the yacht for sure. These flexibles.
All of them.
All of them, yeah. Okay. All right. So thank you. Thank you for bringing K Array to Deco2000.
Thank you very much.
I'll see you soon. All right.
Yeah, thanks.
โหนี่ไฟจาก Lamitude สวยมากเลย จริง ๆ แล้วเนี่ยผมอยากจะพาเพื่อนๆมาดูแบบไลฟ์สไตล์ที่มันแบบไม่อุดอู้มากอะปกติเราจะเห็นแบบ homecinema เนอะเครื่องเสียงอะไรเงี้ยก็ต้องมีห้องของเขาต้องมีห้องที่แบบทรีทเมนต์มาอย่างดี ต้องเป็นห้องที่แบบมี acoustic panel แต่ต้องพรมต้องมันเยอะอะมางานสถาปนิกทั้งทีนะผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยมาลองเช็คที่บูธของ Goldenduck เพราะว่า Goldenduck เนี่ยเขาเรียกว่าเขาพลิกแบบใหม่เลย การที่เราจะมีห้อง home ดูหนัง home theater ไม่อุดอู้อีกต่อไป เดี๋ยวผมแนะนำน้องเนมแห่ง Goldenduck หน่อยดีกว่านะครับ น้องเนมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
เนมพี่ได้ข่าวว่า Goldenduck เนี่ยพลิกโฉมแล้ว ไม่เอาอีกแล้วความอุดอู้ เพราะว่าไลฟ์สไตล์เรามันเปลี่ยนไปแล้ว แต่เราต้องการที่จะ
ถูกต้องครับผม
enjoy หนังอยู่ เราต้องการที่
ครับ
enjoy เพลงอยู่
ครับ
มี solution อะไรดีๆมาแนะนำให้เพื่อนฟังบ้าง
โอ้โห ก็เดินเข้ามาอย่างนี้ถามแบบนี้ผมก็พูดยากเลยครับตามจริงไม่ยากเลย
ใช่ไหม ใช่ไหม ดูดิ แล้วก็เนี่ย cinemagica พี่ออกเสียงถูกไหม
ครับ cinemagica ครับผมครับ
ใช่ cinemagica นี่คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นลายเรียกว่าใหม่ล่าสุดเลย
by Golden Duck ครับ เป็น ถูกต้องครับผมที่มาทำเกี่ยวกับ residential ให้กับบ้าน ก็คือด้วยความที่
นะ
Goldenduck เราทำเป็น professional อันนี้คือเกี่ยวกับบ้าน
อันนี้เราจำลองบ้านอยู่ แต่บ้านนี่เป็นบ้านที่ไม่มีหลังคา
ถูกต้องครับผม
เพราะว่าเราต้องการที่จะโชว์ให้เห็นว่า เฮ้ย ไม่ต้องอีกแล้ว acoustic panel ไม่เอาแล้วพรมไม่เอาแล้วผนังที่แบบมันอุดอู้ ใช่ไหมเราอยากได้แบบเปิดอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ต้อง enjoy ได้ เราใช้ระบบอะไรกันอยู่วันนี้
ครับผมก็ตัวพระเอกของเราในวันนี้เลยนะครับผมก็คือจะเป็นตัว
ตัวนี้
processor ของ LYNGDORF นะครับผมซึ่งตัว
ครับ
processor ของ LYNGDORF มาพร้อมกับ Room Perfect นะครับผมที่เป็นตัวซอฟต์แวร์ของเขา
ครับ
ที่ไว้แก้ปัญหาเรื่องตัวห้องครับผมเพราะฉะนั้นอย่างที่พี่บอกไปเมื่อกี้เลยเรื่องอะคูสติก
ใช่เมื่อกี้เราคุยกันเอ๊ะ
ใช่
ใช่แบบว่า Direct Live หรือเปล่าที่เขาฮิตกันทั่วโลก
อันนั้นเมื่อ 10 ปีที่แล้วของตัว Room Perfect ครับผม
เก่าไป
เก่าไปครับ
ตัวใหม่เป็นไงครับ
ตัวใหม่เป็นไงครับ ก็คือมันช่วยแก้ปัญหาทั้งห้องของห้องทุกห้องเลยครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นห้องแบบว่าที่มี hard surface เยอะ ไม่ว่าจะเป็นห้องแบบ open area ไม่ว่าจะเป็นห้องแบบไหนก็ตาม
แบบนี้เรียก Open Air
ครับ แบบนี้คือเรียกว่า open air เลยครับผมอย่างห้องที่แบบ
ใช่ไหมปกติถ้าเราพูดแล้วเสียงเราหายไปเลย เพราะมันไม่มีอะไรมาสะท้อนแต่ถ้าเกิดเรามีผนังมันก็สะท้อนก็ไม่ได้อีกแต่ระบบตัวนี้ช่วย
ถูกต้องครับผม ใช่ครับ สะท้อนได้ตัวนี้ก็ช่วยแก้ปัญหาครับผม บอกว่ามี hard surface เยอะไม่ต้องห่วงตัว
ครับ
LYNGDORF สามารถช่วยแก้ปัญหาคุณได้ด้วย Room Perfect ครับผม
ครับผม ตัวนี้เขาเรียกว่า pre-processor จาก LYNGDORF แต่ว่าลำโพงที่เราเห็นอยู่ด้านข้างก็เป็นของ
ใช่ครับ
LYNGDORF ด้วยเช่นกันนะครับ
ถูกต้องครับผม
เรามาดูนิดนึงแล้วกันว่าของ LYNGDORF เป็นยังไง หน้าตาหล่อเหลามากเลยนะครับเป็น
ใช่
mid range ถึง 3 ตัวแล้วก็ tweeter นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยไหม
ครับผม เป็นตัวยังไม่ท็อปครับผม
ยังไม่ท็อปด้วย
ครับ ตัวท็อปของเขาจะเป็น Line Array ครับผม จะเป็นตัวไซส์ประมาณนี้stack กัน 4 ตัว
โห
ใช่ครับผม แล้วมีทั้ง L C R สามารถซ่อนไว้อยู่หลังจอได้เลย
โหสี่ตัวนี้สูงมากเลยนะ
ครับผมใช่ครับสูงมากครับ
ส่วนตัวนี้เป็นอะไรเป็น surround
ตัวนี้เป็นลำโพงแบบว่า audiophile ครับผม2 channel ฟังเพลงวิวไฮไฟ
น่ะอย่างที่บอกไงเขามีพวกลำโพงฟังเพลงด้วยนะครับซึ่งเขาก็มีโชว์อยู่นะเป็น
ครับผม
turntable แต่ว่าวันนี้เราอยากที่จะมา concentrate ทางด้านนี้มากกว่า เพราะว่าผมดูแล้วมันเป็นบูธที่น่าสนใจมาก เดินมาเนี่ยนะ โอเคแหละมันก็มีของแต่งบ้านมี home theater มีหลายบูธนะ แต่บูธนี้เป็นบูธเดียว
ใช่ครับผม
บูธเดียวเลยที่ปล่อยอย่างงี้แล้วก็ยังมีเขาเรียกว่าลำโพง Atmos ด้วย
ถูกต้องครับผม
Atmos แบบ free air กันเลย
ใช่ครับผม
นะครับ
ก็ตอนนี้ก็คือมางานนี้เราเอามาเป็นระบบ 5.2.2 นะครับผมก็คือว่าเป็นLCR
ครับ
left surround right surround แล้วก็มีตัว
ครับ
subwoofer 2 ตัวที่อยู่ตรงมุมครับผม
ครับ ซับวูเฟอร์แอบอยู่ตรงมุม
มีตัวท็อป ใช่ มีตัวท็อปอีก 2 ตัว
อ่าฮะ
แค่นั้นครับ ด้วยความที่ว่าพื้นที่จำกัด นิดนึง แต่ว่าเราก็สามารถทำให้ได้รับexperience ของ Dolby Atmos ได้
ใช่
แม้กระทั่งอยู่ตรงขนาดไหนก็ตาม
ถึงพื้นที่จำกัดนะ แต่ว่าเขาก็คือตามคอนเซ็ปต์เขาคือเปิดคือเปิดนะครับ ไม่มีการที่แบบว่าจะ มาทำให้เสียงมันดีที่สุด เพราะอย่างนี้ปกติหูบางบูธนะเซตกันแทบตาย เสียงยังไม่ลงตัวยังไม่กล้าเปิดลูกค้าดูเลย
ครับ
นี่มันไม่จำเป็นเพราะว่าเขาตอบโจทย์ของเขาอยู่แล้ว แต่มันมีอีกห้องหนึ่ง
ครับ
ห้องนี้มันมีความพิเศษตรงที่ว่าเขามีกฎของเขาอยู่ว่า 10 second rule 10 second rule เป็นไงตามผมมาทางนี้ โอ้โห นี่ผมว่า Goldenduck เนี่ย เปลี่ยนไปเยอะมากนะ
ครับ
Goldenduck เปลี่ยนไปจากที่ผมรู้จักในสมัยก่อนเยอะมาก เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยผมรู้จัก Goldenduck ในฐานะที่แบบ ขายแต่ลำโพง นะ
ครับก็คือ
แต่นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ครับผมอันนี้นะครับผมก็คืออย่างที่ผมบอกไปครับว่าเป็นคอนเซ็ปต์ว่า
ครับ
residential ครับผมเรามีการ
ครับ
partner กับ CRESTRONHOME ครับผม CRESTRONHOME คืออะไรคือเป็นระบบ
ครับ
automation ที่ถือว่า secure ที่สุด ถามว่าบอกว่าเป็นอะไรที่บอกว่าตอบโจทย์ทุก ๆ อย่างที่สุดครับผมไม่ว่าจะเป็นการที่บอกว่าเขามีที่ผมเมื่อกี้มีพูดว่าเป็น 10 second rule ครับก็คือว่าทุกอย่างต้องเปิดได้ภายใน
ครับ อ่า ครับ
10 วินาที
ครับ
และไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรก็ตามเขาสามารถ connect ได้หมด และเขาก็สามารถรองรับได้ทุก ๆ อย่าง ไม่ว่าคุณจะมีปัญหา
อืม
solution อะไรที่คุณต้องการเกี่ยวเรื่อง automation ในบ้าน
อืม
CRESTRONHOME สามารถทำให้มัน
ครับ
perfect ได้หมดเลยครับ
และนี่นะเขาเรียกว่าเกรด entrepreneur ทั้งนั้นเลยนะครับดูนี่ใช้นั้น
ถูกต้องครับ
Netgear ก็มีนะครับเนี่ยแบรนด์ที่เขามีอยู่ใน AudioControl ผมเป็น fanboy AudioControl
อ๋อเหรอครับ
ใช้อยู่เนี่ย Artcoustic นะครับ LYNGDORF แน่นอน Leica หลายคนต้องถามแล้ว Leica มาทำอะไรที่บูธของ Goldenduck เขามาขายกล้องเหรอ โอ้เนมพาพี่ไปหน่อยปะโอ้โห
ครับผม
นี่นะ ถ้าไม่มาผมบอกได้เลยนะคุณผู้ชมต้องเสียใจแน่
มาแล้วครับผม
ครับ
3 2 1 จะเริ่มเห็นแล้วนะครับผม
นี่คือพอเราเดินเข้ามาปุ๊บ
นี่ครับ
เขามา welcome เราอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับผม ต้องการให้โชว์ให้เห็นถึง
นี่ผมรู้สึกเป็นมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะ
power ของ CRESTRONHOME ครับผมอย่างที่เมื่อกี้มีพี่นำเขาบอกไปว่ามันเป็นตัว
ครับ เฮ้ย
ระบบที่มาร์คซักเกอร์เบิร์กใช้ ของคนดีๆของคนทั่วโลก
มันจะมีอะไรอีกไหมเนี่ย
ไม่มีแล้วครับผมก็เป็นระบบ
ตกใจเลย โอ้
automation ครับผมตามจริงเราสามารถเป็นแบบว่ากดปุ่มเดียว
ครับ
ก็ทำได้ หรือว่าไม่ต้องใช้เป็นว่ากดปุ่ม แต่เดินเข้ามามีเซ็นเซอร์ก็สามารถเปิดได้ทั้งหมดนะครับผมด้วยความฉลาดของ CRESTRONHOME ซึ่งเขามาเปิดตัวที่นี่ครั้งแรกในประเทศไทยเลยครับผม
งานสถาปนิกนะทุกอย่างต้องที่แรก Goldenduck ก็ต้องมีที่แรกเหมือนกันนะครับนี่คือระบบ
ใช่ครับ
automation นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟจอเครื่องเสียงจะติดให้กับคุณผู้ชมเลยนะครับทางทีที่เดินเข้ามาในบ้านทางนี้ทีมงาน Goldenduck เนี่ยเขาจะไปดูหน้างานเขาจะไปออกแบบดูการไลฟ์สไตล์ว่าเอ้ยคุณมีไลฟ์สไตล์แบบไหนคุณใช้ชีวิตแบบไหนคุณต้องการให้อะไรเปิดทุกอย่างเป็น sequence ได้สั่งแค่ตัวนี้ตัวเดียวครับแท็บเล็ตตัวเดียวซึ่งน่าจะมีมาในชุดอยู่แล้วแต่ที่ผมสงสัยว่า
ถูกต้อง
Leica เขาขายกล้องหรือเปล่าไม่ใช่นี่ครับ
เป็น Ultra Short Throw Projector นะครับผม Leica เป็นเจ้าแรกที่ทำ Ultra Short Throw Projector นะครับผม
จริงเหรอเดี๋ยวผมเดินไปฟ้องผู้ข้างๆเลยนะถ้าบอกไม่ใช่เขามาตีเลยนะ
ใช่ครับ อ่ะอันนี้ อ่ะได้ครับเพราะว่าคือเขาทำเป็นเจ้าแรกแต่ตอนนั้นตลาดยังไม่บูมเขาก็เลยไม่ได้ขายไปเขา
ได้นะโอเค <laughs> โอเค
ไปพัฒนาเรื่องอะไร
เก่งมากเก่งมาก
เขาไปพัฒนาเรื่อง
โอเคโอเค
เลนส์นะครับผมแล้วที่เขากลับมาอีกครั้งตอนที่ตลาดมันบูมขึ้น
โอเคได้ ครับ
มาของตัว Leica Cine หนึ่งครับผม
โอเค นะครับตัวนี้น่าสนใจมากจริงๆเนี่ยผมอยากรีวิวตัวนี้มากเดี๋ยวเรามีโอกาสเนี่ยขอไปรีวิวหน่อยแล้วกันนะครับแต่ลำโพงเนี่ยน่าสนใจมากตัวนี้เป็นอะไร
ได้ ครับตัวนี้เป็นลำโพง Artcoustic ครับผมเป็นลำโพงที่เน้นเรื่องดีไซน์ความสวยงามครับผมไม่ทราบว่าเห็นด้านหลังผมไหมครับ
นะคุณ
เป็น art gallery ด้านหลังผม
กรอบรูปครับเห็นไหมอันผมนึกว่าเป็นอะคูสติก
ครับผม อ๋อตามจริงแล้วมันคือตัวหน้ากากลำโพงครับผม
ว้า
ใช่ครับผม เป็นหน้ากากลำโพงหมดเลยครับผมนะครับสามารถดึงออกมานะครับผมอ่ะเชิญไปแปะได้เลยครับผมอ่ะมาแปะตรงนี้ได้เลยครับ
เฮ้ย อันนี้ อ๋อเฮ้ยฉลาดเว้ย อ๋อมันเป็นหน้ากากนี่ตอนแรกมันอยู่อย่างนี้มันเป็นแม่เหล็กนะเป็น magnetic ตอนแรกเป็นอย่างนี้ดึงออกมา โอ้
ครับแล้วก็วางแปะลงไปครับผม
แค่นี้เอง
ใช่ครับเปลี่ยนคำนิยามของคำว่าตัวลำโพงเลยครับผมเพราะตอนนี้มันคือเป็น artwork อย่างหนึ่งที่สามารถอยู่ในบ้านได้ครับผม
เป็น artwork เฮ้ยสวยอ่ะ
ใช่ครับผมก็สามารถปริ้นภาพอะไรพวกนี้ได้หมดเลย
เปลี่ ยนเอาใหม่เอาอันนี้ดีกว่า
ครับสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับผมอ่ะอย่างเช่นผมเอาตัวนี้ออกปุ๊บ
แล้วผมก็ใส่
แล้วก็ใส่เป็นตัวนี้ปุ๊บ เราก็ได้ภาพ portrait อีกแบบหนึ่งแล้วครับผมเป็นภาพความสวยงามนะครับผม
เฮ้ยเจ๋ง
ครับ
ไอตัวนี้ก็ทำได้ด้วยป่ะ
ใช่ครับผมทำได้ด้วยเลยครับ
อ๋อก็คือเอาตัวยาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับผม
ไม่เล่นละโอ้โหดีอ่ะ
แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับเห็นโครงสร้างทุกอย่างตรงนี้ไหมครับผมที่เป็น Open Air Area
เป็น Atmos อีกแล้ว
ครับผมเราไม่ครับพูดถึงเรื่องโครงสร้างเราทำทั้งหมดเนี่ยครับเราทำทุกอย่าง in house ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งเก้าอี้ที่เห็นเป็นเหล็ก ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ตัวโครงที่เป็นเหล็ก
ครับ
หรือว่าเป็นโต๊ะประชุมเมื่อกี้ที่เป็นเหล็กนะครับผมทุกอย่างคือเราทำ
ครับ
in house ครับด้วย Goldenduck Steel ครับผม
อ๋อ โอ
เพ้ราะว่าเรามีตรงโรงงานเหล็กที่สามารถทำเหล็กแปลเหล็กรูปพรรณได้ครบทุกอย่างครับผมเลยเอามาเป็น
โห
solution ของ residential ทั้งหมด
ตกแต่งคอนโดได้แล้วด้วยนะอย่างเงี้ยเพราะว่ามี
ใช่
room automation มี short throw projector ซึ่งมันไม่ต้องใช้พื้นที่มากมาย
ครับ
มีลำโพง โอ้โหมีทั้งโครงเหล็ก
โครงเหล็กทั้งหมดนี่เลยครับใช่ครับ
มี LYNGDORF มีชากาแฟ
ครับ
มีซับบูเฟอร์มีโอ้โหเยอะแยะต้องมานะต้องมาที่งานสถาปนิกมากๆเลยนะเพราะว่าโอ้โหบูธ Goldenduck เข้ามาง่ายมากเข้าประตูมาเจอเลย
ครับผมใช่ครับเข้าประตูมาเจอเลยครับ
ใช่ไหมครับ นะ โอ้โหแล้วก็ตอนนี้น้องแนนกับผมนี่รู้สึกตื่นเต้นแล้วไอ้ 10 second rule นี่อย่าลืมไปดูนะทุกอย่างต้องติดภายใน10วินาที
ครับ 10 วินาทีครับผมตามจริงก็คือแค่คลิกเดียวก็ติดละ
10 วินาทีน้องเนม คลิกเดียวต้องติดแล้วนะครับยังไงขอเชิญชวนทุกคนเชิญชวนหน่อยดีกว่า
ใช่ ครับผมเดี๋ยวยังไงครับรบกวนทุกท่านนะครับผมมาที่บูธ Goldenduck นะครับผมเดินเข้ามาทางประตูเบอร์ 38 39 นะครับ
แล้วแต่คุณเลย
แล้วแต่คุณเลยครับเดินเข้ามาครับผมอยู่ขวามือเกือบสุดนะครับผม
นะครับ
ครับมี solution ให้เห็นได้หลายแบบนะครับผม
ครับผม
นึกถึง residential นึกถึงเราได้เหมือนกันนะครับ
นะครับอย่าลืม Goldenduck นะใครเป็นแฟนน้องเนมมาลืมนะนี่ดูนี่แฟนคลับน้องเนมทั้งนั้นเลยมายืนรอแล้วก็ลุ้นนะว่าน้องเนมเขาจะพูดอะไรผิดหรือเปล่านะครับแต่วันนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนกับ Goldenduck เราสองคนไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่ไปก่อนเด้อ
ครับสวัสดีครับ
และนี่คือทั้งหมดของงานสถาปนิกนะครับที่ทางช่องไฮทีนะครับเอามาฝากเพื่อนๆนะหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยก็จะชอบในคอนเทนต์ที่เราทำนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเก่งคชาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ